เช้าตื่นก็ต้องรีบไปปากซอย นั่งคอยว่าใครจะมาเรียกใช้ ถึงสายก็คงต้องคอยต่อไป เมื่อไรเมื่อไรจะรวยสัก
เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ ผมนายเกียรติศักดิ์จินดาวงศ์พละศึกษาห้องสองเลขที่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมานำเสนอแนวทางการจัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนในระดับประถมศึกษาครับ
เมื่อไรจะสมหวังกันสักที เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์
ประเทศสมาชิกอาเซียนจะมีการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการสร้างสรรค์สังคมภูมิภาคให้พลเมืองของประเทศสมาชิกอาเซียนอยู่ร่วมกัน ประชาคมอาเซียนก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อระหว่างในประเทศในภูมิภาค ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ เสถียรภาพ และความมั่นคงทางการเมือง ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคม และวัฒนธรรม ลักษณะการจัดการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียนในสถานศึกษา สถานศึกษาจำเป็นต้องการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญ มีจิตคติที่ดีเกี่ยวกับอาเซียน และมีทัศนะพร้อมที่จะเข้าสู่การรวมกลุ่มเป็นหนึ่งเดียวของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน โดยสามารถจัดการเรียนรู้ได้หลายลักษณะดังนี้คือ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้เรื่องอาเซียนในกลุ่มการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดทำหน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนบูรณาการในโครงสร้างรายวิชาที่มีอยู่แล้ว การบูรณาการประเด็นสำคัญเกี่ยวกับอาเซียน สอดแทรกได้ในแต่ละสาระของกลุ่มการเรียนรู้นั้นๆ โดยนำผลวิเคราะห์ความสอดคล้องของประเด็นอาเซียนกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาจัดทำโครงสร้างรายวิชา ซึ่งสามารถนำประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนมาสร้างเป็นหน่วยการเรียนรู้ ให้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรายวิชาได้ หนึ่งจุดสอง จัดทำผังมโนทัศน์หน่วยการเรียนรู้ เป็นการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์การจัดทำผังมโนทัศน์จะช่วยให้เห็นภาพรวมของหน่วยการเรียนรู้ต่างๆในรายวิชานั้นๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หนึ่งจุดสาม ออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบย้อนกลับ โดยทำตารางเป็นสี่ช่อง ช่องแรกเป็นเป้าหมายได้แก่ตัวชี้วัดกำหนดสาระสำคัญ ช่องที่สอง การวัดและการประเมินผลจากชิ้นงาน ช่องที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และช่องที่สี่ คำถามสำคัญเป็นคำถามท้าทาย จากการนำความรู้ที่เรียนไปประยุกต์ใช้ หนึ่งจุดสี่ จัดทำแผนจัดการเรียนรู้ เป็นการนำการออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบย้อนกลับมาจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ เป็นรายชั่วโมง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพต่อไป สอง การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยใช้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม เป็นเกณฑ์มีแนวดำเนินดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สอง การจัดทำหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ สาม ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ย้อนหลัง สี่ การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สาม การจัดการเรียนรู้โดยการจัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติม การทำรายวิชาเพิ่มเติมโดยกำหนดผลการเรียนรู้ และนำมาเขียนคำอธิบายรายวิชา และนำไปจัดทำหน่วยการเรียนรู้ออกแบบการเรียนรู้และเขียนแผนจัดการเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้นั้นๆได้ สี่ การจัดการเรียนรู้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ประชาคมอาเซียน ในลักษณะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตั้งจัดกิจกรรมที่มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ ซึ่งมีแนวการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง สอง การจัดค่ายประชาคมอาเซียน สาม การจัดทำโครงงานอาเซียน สี่ การจัดกิจกรรมชุมนุมชมรมอาเซียน ห้า การจัดวันหรือสัปดาห์อาเซียน หก การจัดกิจกรรมเรลลี่ เช่น การสร้างความคุ้นเคยระหว่างสมาชิก ห้า การจัดเป็นกิจกรรมเสริมที่เป็นกิจกรรมในสถานศึกษา เป็นกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องอาเซียน ตามบริบทและความพร้อมของสถานศึกษาทั้งในและนอกชั้นเรียนครับ ครับเพื่อนๆคงได้รู้การจัดการศึกษาสู่ประชาคมอาเซียนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยาน